สวัสดีครับ วันนี้แจ็คจะมาทำขนมหยกมณี เป็นขนมไทยที่ทำง่ายรสชาติอร่อย พร้อมแล้วไปเริ่มทำกันได้เลยครับ ขั้นตอนแรกแจ็คจะเริ่มจากการปั่นน้ำใบเตยก่อน ให้เราเตรียมเครื่องปั่นมาครับ แล้วใส่ใบเตยหั่นท่อนลงไป 15 ใบ ใบเตยแนะนำให้ใช้ใบเตยหอมนะครับ กลิ่นเขาจะหอมดีมาก แล้วเทน้ำเปล่าตามลงไป 500 มิลลิลิตร ประมาณ 2 ถ้วยตวงครับ ปั่นให้ละเอียด ละเอียดแล้วก็พอได้ครับ ให้เราเตรียมภาชนะมาครับ วางกระชอนลงไป ตามด้วยผ้าขาวบาง เทใบเตยที่เราปั่นไว้ลงไป ทีนี้ก็ให้เราตั้งกระทะ ใส่น้ำเปล่าลงไป 500 มิลลิลิตร ก็คือ 2 ถ้วยตวงนะครับ จุดไฟใช้ไฟกลางค่อนอ่อน พอน้ำเดือดขึ้นมาแบบนี้แล้ว ให้เราใส่สาคูเม็ดเล็กลงไป 200 กรัม วันนี้จะใช้เป็นสีเขียวนะครับ ใช้สาคูเม็ดเล็กสีเขียววันนี้ สวยงามมาก คนไปเรื่อยๆครับ เดี๋ยวขอจับกระทะนิดนึง แล้วก็ให้เรากวนไปเรื่อยๆจนกว่าน้ำจะงวดลง ต้องคอยกวนเรื่อยๆนะครับ อย่าทิ้งเขาไปไหน ไม่เช่นนั้นเขาจะไหม้ติดก้นกระทะได้ พอน้ำเริ่มงวดลงไปแบบนี้แล้ว ให้เราใส่น้ำใบเตยลงไปครับ ค่อยๆใส่ค่อยๆคนนะครับ หอมกลิ่นใบเตยมากๆเลยครับตอนนี้ ค่อยๆเติมค่อยๆใส่นะครับ จนกว่าน้ำใบเตยจะหมด แล้วก็กวนต่ออีกครับ พอน้ำงวดลงไปอีกรอบหนึ่งก็ให้เราเติมน้ำใบเตยที่เหลืออยู่ครับ เติมลงไปให้หมดเลย กวนต่อครับ นี่ครับ ตอนนี้น้ำก็งวดลงไปอีกแล้ว ลักษณะของเม็ดสาคูจะเป็นแบบนี้นะครับ ก็ให้เราใส่น้ำตาลทรายลงไป 200 กรัม กวนต่อครับ ตอนนี้น้ำตาลทรายก็ละลายหมดแล้วนะครับส่วนตัวสาคูก็ได้ที่แล้วนี่ครับลักษณะจะเป็นแบบนี้ ให้เราปิดแก๊สได้เลย ยกลงไปเทใส่ถาดครับ วันนี้จะใช้เป็นถาดขนมขนาด 8x8 นิ้วนะครับ เทลงไปได้เลย ให้เราปล่อยทิ้งไว้แบบนี้เลยนะครับรอจนกว่าเขาจะเย็นตัวลงสนิท ระหว่างรอขนมเย็นตัวให้เราเตรียมมะพร้าวขูดเส้นมาครับวันนี้จะใช้เป็นมะพร้าวทึนทึกขูดเส้นแบบนี้นะครับครึ่งลูก นำไปนึ่งให้สุก แจ็คก็ได้ตั้งน้ำไว้แล้วนะครับตอนนี้น้ำร้อนแล้ว นำขึ้นนึ่งได้เลยครับ ปิดฝา นึ่งเป็นเวลา20นาที ตอนนี้ก็ผ่านไป20นาทีแล้วนะครับปิดแก๊สได้เลย เปิดฝาครับ ยกลงไปเทใส่ถาดได้เลยครับ แล้วก็คลุกเคล้าด้วยเกลือป่นเล็กน้อยครับเพิ่มรสชาติ แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ตอนนี้ขนมก็เย็นตัวลงสนิทแล้วนะครับตัดออกมาเป็นชิ้นๆได้เลย นี่นะครับแล้วให้เรานำไปวางบนมะพร้าว แล้วก็คลุกมะพร้าวได้เลยครับ ชิ้นใหญ่ๆเลย นี่นะครับก็จะออกมาเป็นชิ้นแบบนี้ ใส่จานไว้ครับ ต้องขออนุญาตไม่ใส่ถุงมือเลยนะครับเพราะว่าทำทานเอง ถ้าใครทำขายก็ใส่ถุงมือนะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับขนมหยกมณี นี่นะครับหน้าตาสีสันก็จะเป็นแบบนี้ มาชิมกันได้เลยครับ หอมใบเตย หวานอร่อยครับ ทานกับมะพร้าวคลุกเกลือเข้ากันมากๆเลย นี่นะครับ อีกคำหนึ่ง ทางบ้านลองไปทำตามกันดูนะครับ สูตรนี้อร่อยมาก วันนี้แจ็คต้องขอตัวลาไปก่อนเอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ